สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป สองทับห้า ทุกคนนะคะ วันนี้เราพบกันอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาสังคมศึกษานะคะ ก่อนอื่นเลยเรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ในหน่วยนี้ก่อนนะคะ ว่าเมื่อผู้เรียนเรียนจบหน่วยนี้แล้ว ผู้เรียนจะสามารถนะคะมีความรู้ความสามารถดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่งนะคะ ปฏิบัติตามข้อตกลง กติกา กฎ ระเบียบ และหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติในชีวิตประจำวัน สอง ปฏิบัติตาม ปฏิบัติตนตามมารยาทไทย และสามนะคะ แสดงพฤติกรรมในการยอมรับความคิดเห็น ความแตกต่างจากผู้อื่น และสี่สุดท้ายค่ะ เคารพในสิทธิเสรีภาพของตนเองและผู้อื่นนะคะ นี่คือจุดประสงค์ของการเรียนรู้นะคะ เมื่อนักเรียนเรียนจบหน่วยนี้แล้ว หลังจากนี้ครูจะพานักเรียนนะคะ ไปดูในเรื่องของแผนผังสาระการเรียนรู้นะคะ เราจะไปดูกันว่า ทั้งหมดหน่วยนี้เรียนรู้เรื่องอะไรบ้างค่ะ ไปดูกันนะคะ วิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม วัฒนธรรมนะคะ หน้าที่พลเมืองนะคะ วัฒนธรรมและการดำเนินชีวิตในสังคม หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งเรื่อง การปฏิบัติตนตามข้อตกลง กติกากฎระเบียบหน้าที่ในชีวิตประจำวันนะคะ ผังสาระการเรียนรู้ค่ะ ในหน่วยนี้นะคะ ในหน่วยของการปฏิบัติตนตามข้อตกลง กติกากฎระเบียบหน้าที่ในชีวิตประจำวัน เราจะเรียนรู้ในเรื่องของการปฏิบัติตนในครอบครัวนะคะเป็นเรื่องที่หนึ่ง หน่วยที่หนึ่งเนาะ หน่วยย่อยที่หนึ่ง ต่อไปการปฏิบัติตนในสถานที่สาธารณะนะคะ และสุดท้ายการปฏิบัติตนในโรงเรียนค่ะ นี่คือ หน่วยย่อยๆนะคะ ที่เราจะได้เรียนเรียนในหน่วยนี้มีทั้งหมดสามเรื่องนะคะ เรื่องของครอบครัว ในสถานที่สาธารณะ และการปฏิบัติตนในโรงเรียนนะคะ ค่ะ เราไปดูกันเรื่องแรกเลยค่ะ การปฏิบัติตนในครอบครัวนะคะ ปฏิบัติตนอย่างไรค่ะ ไปดูกันค่ะ มาแล้วค่ะ หนึ่ง การปฏิบัติตนในครอบครัว เขาบอกว่า ทุกคนในครอบครัวมีข้อตกลง มีกติกา กฎระเบียบ และหน้าที่ที่สมาชิกทุกคนต้องทำตาม เพื่อให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อย และความสงบสุขในครอบครัว ใช่ค่ะ ที่เขาพูดมาถูกต้องทั้งหมดเลย เพราะว่าทุกครอบครัวจะต้องมีข้อตกลง มีกฎ มีกติกา เพราะฉะนั้นการอยู่ร่วมกันในครอบครัวก็จะต้องมีกฎ มีกติกา เพื่อให้ครอบครัวเป็น เอ่อ เกิดความมีระเบียบเรียบร้อยนะคะ มีความสุขเมื่ออยู่ร่วมกัน ถูกไหมคะ อย่างเช่น ตัวอย่างเช่นคุณครู กฎกติกาของคุณครูในครอบครัวของคุณครูก็ตัวอย่างเช่น คุณครูมีหน้าที่ในการทำกับข้าวถูกไหมคะสอนการบ้านลูกอย่างเงี้ยค่ะส่วนหน้าที่ของคุณพ่อก็จะเป็นในเรื่องของการซักผ้ากวาดบ้านอย่างเงี้ยค่ะช่วยๆกันเนาะ เพราะฉะนั้นทุกคนในครอบครัวหรือสมาชิกทุกคนในครอบครัวก็จะมีหน้าที่ที่แตกต่างกันออกไปนะคะและต้องมีความรับผิดชอบนะคะเพื่อให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะทุกคนก็ปฏิบัติตามกฎตามกติกาที่เราวางไว้นะคะนี่คือการปฏิบัติตนในครอบครัวนะคะ อ่าอันนี้เรามาดูตัวอย่างนะคะในรูปนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าเขาทำอะไรเอ่ยเนี่ยอ่าหลังจากที่ตื่นนอนแล้วนะคะเด็กหญิงคนนี้เขาก็ทำอะไรเอ่ย อ่าเก็บผ้าปูที่นอนนะคะจัดที่นอนให้เข้าที่นะคะจัดเก็บที่นอนและห้องนอนให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนั่นคือหน้าที่ของตัวเองหน้าที่ของทุกคนค่ะทุกๆคนหลังจากที่นอนตื่นนอนแล้วก่อนจะไปดื่มน้ำเข้าห้องน้ำแปรงฟันทำอะไรก็ตามปฏิบัติอ่าจะไปปฏิบัติกิจวัตรประจำวันก่อนอื่นเลยเราต้องจัดที่นอนนะคะเก็บที่นอนนะคะให้เรียบร้อยก่อนนะคะหรือหลังจากที่เราปฏิบัติตามกิจวัตรประจำวันเราเรียบร้อยเราอาจจะกลับมาก็ได้นะคะเพื่อให้ห้องนอนเป็นระเบียบเรียบร้อยน่าอยู่นะคะ รูปถัดไปเห็นไหมคะ รูปนี้น่ารักมากเลยค่ะนักเรียนสังเกตเห็นว่าเด็กๆมีจิตอาสามีน้ำใจนะคะหลังจากกินข้าวเสร็จแล้วช่วยกันล้างจานนะคะ เห็นไหมในรูปนี้ภาพนี้เขาบอกช่วยทำงานบ้านตามที่ได้รับมอบหมายนะคะแล้วนักเรียนล่ะคะอยู่ที่บ้านนักเรียนทำอะไรบ้างนะคะลอง กระซิบหรือส่งไลน์มาบอกกันก็ได้นะคะ สำหรับรูปนี้ นอกจากเมื่อกี้มีรูปเก็บที่นอนแล้วมีล้างจานช่วยคุณพ่อคุณแม่แล้วรูปนี้สื่อถึงอะไรเห็นไหมคะมีสวิตช์สวิตช์ไฟนะคะเขาบอกว่าช่วยประหยัดพลังงานโดยปิดน้ำและไฟฟ้าที่ไม่ใช้เพื่อลดค่าใช้จ่ายในครอบครัวเห็นไหมคะนี่คือก็คือกฎกติกาอีกหนึ่งอันอีกหนึ่งอย่างที่เป็นตัวอย่างนะคะ ทุกๆคนในบ้านช่วยกันประหยัดนะลดค่าใช้จ่ายในครอบครัวนะคะเห็นไหม แหมอันนี้ทำอะไรเนี่ยเห็นไหมคะ เด็กหญิงคนนี้หน้าตาน่ารักน่าชังคุณพ่อน้องพูดอะไรอยู่เอ่ยคุณแม่สอนอะไรอยู่เห็นไหมคะ เชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่นักเรียนล่ะคะพ่อแม่บอกว่าอย่าทำนะนักเรียนทำไหม นะคุณพ่อคุณแม่บอก อ่าเย็นนี้ช่วยล้างจานหน่อยนะนักเรียนทำหรือเปล่าเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่หรือเปล่าตั้งใจเรียนนะคะมาโรงเรียนให้ตั้งใจเรียนเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่ไหมนี่คือกฎกติกาอีกหนึ่งอย่างที่อยู่ในครอบครัวของเรานะคะ อ่า ข้อตกลง กติกากฎระเบียบหน้าที่ของสมาชิกนะคะในแต่ละครอบครัวอาจจะแตกต่างกันออกไปอ่าแต่มันมีเป้าหมายนะเขาบอกว่ามีเป้าหมายเดียวกันคือทำให้ทุกคนหรือสมาชิกที่อยู่ในครอบครัวของเราเนี่ยอยู่กันร่วมกันเนี่ยอย่างมีความสุขเกิดความรักความอบอุ่นไม่มีความขัดแย้งกันเลยนะคะเพราะฉะนั้นในสังคมเราก็เหมือนกันในสังคมเราก็ต้องปฏิบัติตามกฎตามระเบียบหน้าที่ของตนเองนะคะที่ได้รับผิดชอบให้ดีที่สุดเพื่อให้เกิดการอยู่ร่วมกันนะคะอย่างมีความสุขนะคะโดยไม่เกิดการโอ้ยไม่มีความขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งกันพี่น้องก็เหมือนกันถูกไหมคะ อ่าสำหรับในหน่วยนี้นะคะ อันคุณครูมี อ่า สำหรับในหน่วยนี้คุณครูมี งานให้นักเรียนทำอยู่หนึ่งชิ้นนะคะชิ้นนี้ครูบอกว่าให้นักเรียนเขียนข้อตกลงของครอบครัวของนักเรียนนะคะใส่ในสมุดนะหลังจากนั้นแล้วให้นักเรียนเขียนชื่อเขียนชั้นเขียนเลขที่ให้เรียบร้อย วิธีการส่งยังไม่ส่งนะคะเดี๋ยวเราจะเจอกันในโรงเรียนวันเปิดเรียนนักเรียนนำมาส่งคุณครูได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ขอ ให้นักเรียน เขียนข้อตกลงของครอบครัวของนักเรียนนะคะใส่ในสมุดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปค่ะสวัสดีค่ะนักเรียน